You know, you know,
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาไปพบกับงาน CEO สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของเกม Street Fighter
Yeah.
ทรี Third Strike นะครับ หรือว่า Street สามเองครับ ซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่าง Justin Wong นะครับซ้ายมือครับใช้ชุนลีกับลิกกี้ครับขวามือครับ ใช้ฮิวโก้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าวองเนี่ยมาจากฝั่ง winner นะครับ ส่วนลิกกี้นี่มาจาก loser นะครับ ก็ต้องบอกว่าตามหน้าเสือเนี่ยวองก็อาจจะดูดีกว่านะครับ นิดหน่อย เพราะว่าเคยในอดีตนะฮะเคยเป็นยอดฝีมือในเกมนี้นะครับ แต่ว่านั่นก็ค่อนข้างจะนานแล้วครับ แล้วก็วองนี่โอ้แต่ตอนเนี้ยเจอซุปเปอร์ไปดอกนี้ครับ ก็คือวองก็ห่างจากทัวร์นาเมนต์มานานนะครับสำหรับเกม Street Fighter สาม แกก็ยังมีพอเล่นบ้างนะใน stream ของแกนะครับ ก็ยกแรกนะฮะ ตอนนี้ก็สูสีอยู่นะครับ วองเจอบีบเข้ามุมครับจำออกมาได้ครับ แต่จังหวะนี้ฮะคุณลีเลือกแท็กนิกครับ แต่โอ้โหอย่างฮะต่อได้ครับ ต่อคืนมาได้ครับ โอ้นี่ฮะ ยิงไฟบอลแล้วตามซุปเปอร์ครับ จังหวะนี้ครับ เรียบร้อยครับ วองขึ้นนำไปก่อนนะครับหนึ่งยก
One round here in the grand finals.
ก็ต้องเรียนให้ทราบว่า CEO ที่เป็นรายการใหญ่นะครับ แล้วก็การได้แชมป์ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็แล้วแต่เนี่ย ในงาน CEO เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าใครจะได้แชมป์ครับ นี่ก็เป็นเล่นเกม footsie ดูนะครับ air throw ครับ ก็วองนี่ค่อนข้างจะถนัดการเล่นเกมรับนะครับ หรือว่า defensive game ครับ ก็พยายามใช้ normal แหย่เพื่อป้องกันตัวนะครับ บีบให้คู่ต่อสู้เนี่ยจำเข้ามาครับ แล้วก็พยายามแอนใช้การ anti-air นะครับสวนกลับแต่ตรงนี้ฮะเจอ SPD ไปครับ ของฮิวโก้นี่ฮะฮิวโก้ก็พยายาม jump in เข้ามาครับ แล้วก็วองก็หาจังหวะสวนกลางอากาศครับ คือถ้าเทียบกันอุ้ยตรงนี้จะซุปเปอร์ฮะโอ้และเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งยกเข้านะครับ คือต้องบอกว่าการสู้กันด้วย footsie game หรือการ poke เนี่ย การโจมตีปกติเนี่ย ทางด้านชุนลีค่อนข้างจะทำได้ดีกว่านะครับก็ดูสเต็ปการเล่นของวองครับเนี่ยฮะพยายามแหย่ poke ใช้ระยะไปเรื่อยครับ air throw แล้วครับเออแล้วทุ่มเข้ามุมครับ ตรงนี้ฮิวโก้ครับแหมขยับออกมาได้ฮะอืมจับค่าฮะแล้ววองซุปเปอร์สวนครับ ไม่รีรอครับ อืมที่มุมยังไงฮะ
Oh,
โอ้ยครับ air throw แล้วครับ บีบที่มุมก็โอ้โหฮิวโก้นี่ยกนี้นี่ไปไม่เป็นเลยครับ ดูฮะดูสเต็ปของวองครับ อืมแต่ตรงนี้พลาดครับ นี่ฮะ ใช้การต่อย poke ไปนะฮะ ต่อยไกล poke ไปนะฮะ ก็เกมแรกเป็นของวองนะครับ เก็บไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์เกมเอาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทางลิกกี้เนี่ยจะแก้เกมยังไงครับ จะมีการเปลี่ยนตัวไหมครับทางลิกกี้หรือว่าจะใช้ฮิวโก้ต่อนะครับ
Waiting for this.
ก็ดูท่าทางก็จะเป็นฮิวโก้ต่อนะครับ วองไม่เข้านะฮะวองเล่น defense แต่ตรงนี้ครับโดน punish ครับ
Sweep.
อืมอืมนี่ฮะ ดูสไตล์การเล่นครับ ก็พยายามแย่นะฮะแย่ล่างไว้ฮะเพื่อเช็คระยะฮะ
Double whiff punish.
ถ้าคู่ต่อสู้เข้ามาก็นี่ฮะ เข้ามายังไงฮะถ้าโดดเข้ามาก็โดน ส่วนใน anti-air รูปแบบต่างๆนะฮะเนี่ยเป็นฮิวโก้ครับต้องพยายามบุกครับ ส่วนวองก็ defense ไปเรื่อยครับ defense ด้วยการ poke การแย่นะฮะนี่จับค่านะฮะโดนแก้ได้แล้วตรงนี้ครับ air throw อีกแล้วครับ จะทำยังไงครับฮิวโก้ครับ ต้องเป็นฝ่ายบุกแล้วเจอวองที่เล่น defense เกมได้ดีอย่างนี้ฮะนี่ฮะเดินเข้าเดินออกแย่อันนี้จำเข้าไปครับ ตรงนี้ฮิวโก้แก้ได้ครับ โอ้ซุปเปอร์ครับ อืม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 โอ้เลือดเท่าแล้วครับแทบจะเท่าแล้วเลือดแต่โอ้อย่างนี้ครับ โอ้เจอเด้งกำแพงแล้วต่อ combo ครับอืม stun อย่างนี้ก็จบฮะ
Give him the butt there. Yeah, if you're able to land
ก็ในเกมที่สองนะครับเป็นลิกกี้นะครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งยกนะครับ
the backbreaker, that's
เปิดมาวองเป็นฝ่ายได้นะฮะนี่ฮะ footsie เกมนี้ดูชุนลีจะได้เปรียบเยอะครับนี่ได้แล้วฮะโอ้โหระยะนี่คือแบบว่าแหม่ฮิวโก้นี่ยื่นเอาเลยมาวืดนี่ เจอชุนลีต่อตลอดนะเจอ punish ตลอดนะนี่ฮะก็ดู step ของวองครับ พยายามนั่งแย่นั่งแย่ไปเรื่อยครับเพราะว่า recovery ไวนะครับ พร้อมที่จะ punish แล้วก็ทำ anti-air ได้เสมอนะครับอ่ะมี anti-air ไม่โดนครับ
Play the game this round.
เมื่อกี้ sweep เสร็จก็ไม่มีแล้วแต่นี้ฮะฮิวโก้ครับได้อีกหนึ่ง combo super combo ครับ บีบที่มุม
The splash
นี่ฮะจับทุ่มฮะยังกดดันที่มุมอยู่
the grab.
ชุลีโดดออกมาได้ครับมา
Oh, that's one of the hardest things is to keep
ยังไงฮะ
the corner.
เจอทุ่มกันหน้าด้านๆเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรฮะเดินไปทุ่มหน้าด้านๆเนี่ยโป๊เข้าไปครับอื้อหือทั้งต่อยทั้งเตะครับฮิวโก้ทำอะไรไม่ได้ต้องตบแผลครับ
Justin will take the game.
จะโดดเข้ามาไหมโดดเข้ามาก็
There we go.
หวองก็ลอยแล้วครับตรงนี้ฮะโดนโป๊กตายเลยครับ
Two.
เสมอกันหนึ่งตัวหนึ่งยกฮะสำหรับเกมสอง
J- uh, J
มาดูกันในยกที่สามครับว่าใครจะได้ครับ ตรงนี้ฮะจำเข้าไปสวยครับ แต่ชุลีก็ค่อยๆ โอ้โหนี่เกือบฮะแหมถ้าเมื่อกี้
But but
ไม่ทันนะ น่าจะโดนชุดใหญ่ฮะ
Meter.
นี่ฮะ พยายามแหย่ยังไงก็โอ้แต่นี้ได้ครับ
He's using it right there.
จำเข้ามาได้แล้วก็ซุปเปอร์ครับ
Justin, every
คือถ้าสู้กันบนบนพื้นหรือ ground game เนี่ยชุลีค่อนข้างได้เปรียบฮะ เพราะว่าชุลีนี่ poke ดีนะฮะแต่นี้ฮะวองครับซุปเปอร์ครับ
Stone faced
อืม
as he eats all of that Super.
โอ้และโอ้โหเอาอีกแล้ว
Oh, there we
God.
ซุปเปอร์อีกดอกครับสำหรับริกกี้ เข้ามุมได้แล้ว
Jumps up with the splash,
อืม sweep
the splash connects
และโอ้โหเนี่ย กระโดดทับตรงนี้ฮะ
on the board.
เป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกมเท่ากันครับริกกี้ครับพลิกกลับมาตีเสมอได้ครับ
Something he was not able to do
ก็ดูแล้วไม่ง่ายสำหรับวองนะครับ
side winners
การแข่งขันนี่สูสีเลยครับ
Oh,
ต่างคนต่างรู้ทันกันฮะ อยู่ที่จังหวะแล้วครับ เรื่องนี้
claw his way back into this.
ก็สีหน้าทั้งคู่ก็ไม่สู้ดีทั้งคู่นะฮะ น่าจะตึงเครียดกันอยู่
You can tell
วองจะแก้เกมไหมฮะ
His bedtime.
แต่ผมเชื่อว่าวองนี่ไม่เปลี่ยนตัวแน่นอนครับ เอาละฮะโป๊กันเข้าไปครับกาวเกมอย่างนี้ เนี่ยฮะโดดเข้ามาก็พร้อม anti-air ฮะ
Justin, I don't know
jump air throw นี่คือแบบว่าหากินของวองเลยครับในการ punish ครับ
First to fifteen here.
อาจจะใช้คำว่า punish ก็ไม่ถูกครับ มันเป็นการ anti-air รูปแบบหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ฮะ
And then I guess
ซุปเปอร์ครับ โอ้ เออ เออ เข้ามุมก็ อืมยังครับถูกขึงที่มุมครับ พยายามตบแผลออกมาฮะ แต่ว่ายังโดนขึงอยู่
Land that sweep.
อืมค่อยๆต่อกันไปครับ อืมโอ้นี่ parry แต่ว่าไม่ได้เลยครับเมื่อกี้
I think he's trying to say
My God.
เอาแล้วครับได้ซุปเปอร์ที่มุมฮะ จะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
Nothing.
แหมก็เจอชุนลีทุ่มไปฮะ
Timing the setup, I think.
ก็ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งยกนะฮะสำหรับชุนลีครับ ในเกมที่สามครับ
End of Ricky, he still has ways to go here.
อืมจำมาสวยครับ แล้วก็ได้ซุปเปอร์ครับ ตอนเข้ามุม
I like
มี set up เลยไหม
Early
โอ้ได้ครับ ได้มานิดหน่อยฮะ
To gain it back.
อืมพยายาม jump in เข้าไปครับสำหรับฮิวโก้อืมดู step ของว่องครับ เดินเข้าเดินออกฮะคอยแหย่คอย poke บังคับบีบบังคับให้ฮิวโก้นี่ต้องกระโดดเข้ามาครับ
Catches Justin.
อืมดูฮะโดดมาก็ทำอะไรไม่ได้ฮะว่องนี่ defense ดีครับ
With big button.
เนี่ยแย่แย่มาแย่วุ้นก็เจอ poke ฮะ poke สวนฮะ โอ้ยเกือบไปครับ ดู step ว่องครับ เจออีกแล้วครับ โดดมานี่โดนแน่ฮะแหมฮิวโก้นี่คือลำบากฮะ เล่นบนพื้นก็เข้าไม่ถึงตัวครับจำมากระโดน พุ่งสวนครับ
Clap there.
อืมยังไงฮะจะเข้ายังไงครับฮิวโก้ครับแต่ฮิวโก้นี่เลือดนำอยู่นะฮะทำเป็นเล่นไป ทีเดียวนี่ปิดเกมได้เลยนะ
Justin, you know,
นะฮะอ๋อนะฮะ
you eat one
อ่านะฮะใครจะได้ฮะ
Justin
วองเลือดนิดเดียวครับ โอ้อย่างเงี้ยแต่ก็ค่อยๆแย่ไปทีละนิดนะฮะไปไปมาฮิวโก้เลือดเลือดจะไปเหมือนกันนะฮะ
Okay, into that
โอ้แต่ไม่รอดฮะ เจอดอกนี้ไปครับ
This game, you know, parrying the
หนึ่งต่อหนึ่งยกเข้านะครับ
is kind of weird just because of the parry factor, but
ก็ต้องบอกว่าสูสีสุดๆนะครับ คู่นี้นะครับ ไม่มีใครได้เกมง่ายเลยฮะ
With the splash
วัดกันแบบแหมดีกลางจริงครับ
act defensively against them.
แต่ตรงนี้ฮะกาวเกมฮะเป็นของวองครับ
Ricky,
ฮิวโก้จำมามีเลยครับ
Wild as it may Team as hot as Justin started off this game, as much as
อืมได้ดอกนี้ฮะ แต่ไม่มี combo ครับ
winner's final, winners finals went Justin's way.
ตบแผลครับฮิวโก้ครับ
I mean, Ricky's a round away from
หว่อง โป๊เข้าไปครับโอ้จะเจอตบนี้ฮะ โดนเข้ามุมแล้วครับ
going up two one in grands
ได้ที่ มุมนี้โอกาสแหมแต่โอกาสเป็นของ
from loser side, but gonna get the super.
นี่ครับ
And we'll see what Justin's got on the other side of it.
ของวอง แทนครับ
Oh, he just backs up
ซุปเปอร์ ดอกนี้ครับสวยงามครับ
'cause he's got the lead.
แล้วฮิวโก้จะไปแล้ว
He's smart.
ครับ
He's playing it.
Yeah.
He's playing. He's better
He's done.
อืมอืม
playing it. You know what I mean?
นะฮะ ฟุตซี่เกมยังไงครับ
He, he's done this for so long.
แหม punish ไม่ได้ครับ punish ได้เมื่อกี้นี้จบเลยนะฮะ นี่ได้หนึ่ง ดอกและเรียบร้อยครับโดนมาอย่างนี้
Oh, the air grab, he'll take it.
ครับ
two one.
วองบอกรออยู่ แล้ว
Jay Wong a game away
ขึ้นนำสองต่อหนึ่งเกมครับ เจวองครับ
from the championship here.
Grabbing him out of the jump roundhouse, man. Whew.
เอาละฮะเรามาดูฮะว่าทางลิกกี้จะมีแผนอะไรครับ มาต่อกันกับเจวองนะครับ อ่าเจวองได้ เกมนี่คือ
Anyways, guys, I think Ricky needs your help here.
จบเลยนะฮะแชมป์ นะฮะ ลิกกี้ต้อง พยายามตีตื้นขึ้นมาเป็นเสมอ
Can we hear it? Can we hear it from Ricky?
สองสอง ให้ได้นะครับ เพื่อจะได้มีลุ้น ต่อในรอบ
Okay, let's go.
reset นะฮะ เอาละฮะลิกกี้ก็เหมือนเดิมครับ พยายามโดดเข้าหานะฮะ
Okay, we have <laughs> a split crowd here, I think.
วองก็มีหน้าที่ defense ฮะแย่เข้าไปครับ แย่แล้วก็รอจังหวะครับ รอจังหวะ punish
Oh, it's just so hard to stop that.
Yo.
You know, once she does the wall jump, it's just hard to stop her.
แต่ตรงนี้นี่ โอ้โห จะพูดยังไงดี เจออีกแล้วครับ ชุนลีของเราฮะ
Back that invincibility that he needs.
เจอตบเข้าไปฮะ
You know, Chun, Chun needs that.
จำมานี่ก็
Back her in the corner and she can
เริ่มมีประสิทธิภาพนะครับ เวลาจำครับ
jump backwards and get out of the corner, you know.
เอากลายเป็นว่าจำแล้วเข้ามุมแทนฮะ
Yeah.
แต่ยังไงก็ ต้องเดินหน้าฮะชุนลี
It's tough. It's tough out here for, uh, for Hugo players, but we're Ricky's making the most of it.
ก็มีหน้าที่ถอยหนีและ ป้องกันครับ
He is
เกมดูเพื่อนเพื่อนดู
he is earning his keep here
ดูไม่มีอะไรนะฮะ ดูอาจจะไม่มี ท่ามีมุกเยอะแยะแต่
today in grand finals. We're gonna eat this super.
จะบอกว่าคนเล่นที่ กดดันสุดๆนะฮะ
I thought that was an S P D on his wake up he's trying to go for.
นี่คือต้องบอกว่าใครที่ดู เกม fighting เป็นเนี่ย
Get the air grab and get another one, and we are on
อันเนี้ยเป็นศาสตร์ การเล่นแบบว่าชั้นสูงเลยนะ เพราะว่าการการเล่นอย่างนี้ได้เนี่ย
tournament point
เล่น
for
Third strike point.
ที่ละเอียดอ่อนอย่างเงี้ย
Jay Wong.
ต้องเป็นระดับ pro player ถึงจะแบบ
Okay, let's see what Ricky could do.
ทำได้ขนาดนี้แล้วก็คนดูนี่ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเกมต่อสู้ในระดับหนึ่งด้วยฮะ ถึงจะรู้ว่า
Okay.
ลักษณะเกมการ แข่งขันอย่างเงี้ยอันนี้คือว่าตึงเครียด
Yeah, Hugo clap. You know, it's very slow start, but man, it doesn't
มากนะฮะ เพราะว่า มันวัดกันแค่ระดับพิกเซลจริงๆฮะ
basically have any whiff frames on it.
เวลา
Oh, just, just,
เล่น ground game เล่นเกม footsie เนี่ย
just waiting him out here. He is, uh, he's stalking his prey at this point.
แต่ตรงนี้ครับ เป็นชุนลีครับคุมความได้เปรียบครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดแล้วก็
Okay.
Ricky, what you got, baby?
สถานการณ์ครับแต่ตรงนี้โอ้ยแหมจับวุ้นครับ
Oh, went for him. He gets the tech to stay alive.
อื มโอ้ parry ครับและ
Oh, no.
แหม
My God, he is going,
ไม่มีอะไรต่อฮะ
uh,
เสียดายครับ parry ได้แต่ว่าไม่มีอะไรต่อครับ
digging down for another level here, but air thrown.
เอาละฮะฮิวโก้ครับโอ้แต่ parry ก็สวนแหมสวนเบาไปฮะตกแผะไม่ได้แต่ว่า
Oh, trying to go for the super?
sweep ได้ครับ
Ricky.
ยังไงฮะลิกกี้จะตีได้ไหมฮะ ตีเสมอได้ไหมโอ้นี่
Oh, my God, stalks him with the S P D.
ฮะ เอส พี ดีครับ โอ้ยเจอจับ
You know, you were just, you know, you're so focused on blocking the claps that you don't, you don't see the dash in, it just happens.
แบบเนียนๆครับ ได้ไปหนึ่งยก ครับสำหรับลิก กี้ครับมาตัดสินในยกสุดท้ายครับ ใครจะได้เกมนี้
So Ricky's staying alive here.
ไป
Yeah, I mean, you, you've got time to, to react and jump, but
เอาละฮะ
uh, in the heat of the moment with everything going on, sometimes you just stare at it and let it happen to you.
เมื่อกี้เจวอง โดนบีบยุ่งนะฮะแต่ ตอนนี้ก็ไล่ต้อนมาที่ กลางจอได้ สำเร็จแล้วฮะ เริ่มมาใหม่ที่กลางจอครับแต่ว่าเลือดนี่แหมต้องบอกว่าเจวองค่อนข้างได้เปรียบฮะ ดู space ฮะดูการรักษาระยะของทั้งคู่ครับแหมไม่มีใครกล้าบุมบามนะบุมบามนะครับ
Let's see.
Ricky, half of that <laughs> life bar
ก็แย่ก็แต่ตรงนี้แหมตบหน้าได้ทีฮะเสียดายครับไม่มีอะไรต่อครับ parry แล้วตบฮะตบแล้วซุปเปอร์ครับ อืมอืมอืมเขามุมอย่างนี้นี่มี setup อะไรไหม แหม หว่องแก้ได้ฮะแต่ก็ยังอยู่ในมุมนะฮะโดนอยู่ที่มุมอย่างนี้โอ้ยเด้งแพงแล้วต่อ combo stun อย่างนี้ก็ไม่น่ารอดครับเจอก้นกระแทกเรียบร้อยครับเสมอ สองสอง ครับ ไปต่อที่เกมสามครับ ก็ต้องบอกว่าดูเดือดจริงๆฮะ กองเชียร์นี่ผมก็ไม่รู้ว่าใครเชียร์ฝั่งไหนกันบ้างนะฮะเพราะบางคนก็เป็นแฟนคลับวองฮะแต่บางคนก็รักมากฮะอยากเห็นวองโดนยำนะฮะ ก็ใครรักใครชอบใครก็เชียร์กันฝั่งนั้นนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเกมที่สามนี้จะเป็นของใครครับ ใครจะได้เกมสามไปก่อนวองได้คือแชมป์นะฮะลิกกี้ได้นี่ไปรอบ reset ครับ เป็นวองที่เปิดไปก่อนนะฮะ
Intense.
จับวุฒครับ
Ricky having to play the long
ตบดีฮะ โอ้นี่ punish ดีฮะแต่จะเจอมือตบหน้ากันฮะตบทีนึงก็ ถอยหลังกาวลู่เลยฮะ อยู่ที่มุมอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะฮะ แต่โดดออกมาได้ครับตบแหะไปไม่มีอะไรฮะ พยายามจำแต่ก็ไม่มีอะไรครับ คุณลีแล้วก็โป๊ะไปเรื่อยฮะ แผลนี้แหมตบแหะแล้วก็ซุปเปอร์ครับ
Here we go.
เอามุมแล้วยังไงต่อ โอ้ยจำเข้าไปแต่ทำอะไรไม่ได้ฮะ ตรงนี้ครับกลายเป็นฮิวโก้เสียเปรียบแล้วฮะ ก็ยังเดินหน้าตบแผลไปเรื่อยครับเนี่ยตบหน้าโอ้โหเอามือตบหน้าเจ็บแสบฮะ เล่นเกมฟุตซี่กันแล้วครับตอนนี้ครับ เรื่องของ space นี่พลาดไม่ได้โอ้แต่ชุนลีเจอแย่ฮะ ยังไงฮะโอ้ย air to air รอดไม่ได้ครับ นิดเดียวฮะแหม ถือว่าหว่องนี่สติดีฮะมีประสบการณ์สูงครับ ต่อมาดูฮะยกนี้ใครได้ฮะ
Catches Justin in air.
พยายามจำเข้าไปก็เจอนี่ฮะจะกัดไว้ฮะ
Another splash cross up.
ยากนะสำหรับฮิวโก้นะฮะต้องบอกว่าเจอชุนลีนี่ยากเลยฮะ บุกเขาด้านหน้านี่ ลำบากครับจำเข้าไปก็ แหม เจอมุกต่างๆคอยดักนะฮะนี่ฮะโอ้โห parry ตบแผลแล้วซุปเปอร์ครับอืมอืม แหมจากที่ได้เปรียบอยู่นี่ก็สถานการณ์แย่แล้วชุนลีและ เอ พี ดี ครับ จะไปไหมครับชุนลีครับ ไปไหมฮะแหมยังยังอยู่ฮะไปไหมไปไหมแหม แหมลิกกี้โดดเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ เลือดติ่งฮะชุนลี แต่ มีซุปเปอร์นะฮะทำเป็นเล่นไปโอ้แต่ก็ไม่รอดครับ ก็เสมอกัน คนละยกนะฮะไปตัดสินกันที่แบบว่า final final ของงานนี้ถึงขั้นฎีกาก็บอกเลยครับ ตึงมากฮะ แต่ตรงนี้ฮะทุกอย่างครับดูชุนลีจะแหมเลือดเขียวแล้วชุนลี
Finish it off.
โอ้โหโดดไปอย่างนี้เสร็จชุนลีเลยฮะแต่เอพีทีสวนครับ
Justin
อือหือไม่ยอมฮะต้องให้เลือดเหลืองฮะ
Oh no, that could
จะมาเขียวอยู่คนเดียวไม่ได้ฮะมิกกี้บอก รักษาสไปกันนิดแต่นี้มาจำเข้าไปก็ เสียดายฮะทำอะไรไม่ได้ฮะ อืมโป๊กดีครับชุนลีเข้าไปก็จำเข้าไปก็โดนอีกแหม ค่อยๆเขี่ยเขาแย่ชุนลีครับไม่ไม่ไม่รีบไม่ร้อนนะชุนลี อืมฮะผลักออกไปฮะ ฮิวโก้ต้องพยายามฮะจำเข้าไปก็แหมระยะนี่ก็มีทั้งระยะจริงระยะรองนะฮะตกแผลเราไม่มีอะไรครับจำไปอย่างนี้ก็โดนอีกฮะ โอ้ยังไงครับฮิวโก้เราเดินไปก็โดนต่อยฮะโดนโป๊กอืมโอ้โดนโป๊กครับแหม หมัดโป๊กมันดีจริงฮะ นิดเดียวฮะยังไง
Let's go Justin.
อืม Let's go Justin ฮะไม่รู้ใครตะโกนฮะ
You have it, folks.
แต่ตรงนี้ครับ
Have your third strike champion for
ฮิวโก้โดดเข้าไปครับ เจอ fireball ครับ โอ้โหนานๆปล่อยทีฮะแต่ได้ผลครับ
Justin does it.
เรียบร้อยฮะแชมป์ก็เป็นของ Justin Wong นะครับ เจ้าของตำนานการถูกไดโกะ parry นะฮะ
Top eight this was. We've seen
ก็เป็นการแข่งที่ต้องบอกว่าสนุกสนานนะฮะ แล้วก็ถ้าใครดูเป็นเนี่ยก็จะรู้ว่าเกมเนี้ยค่อนข้าง ค่อนข้างซีเรียสเลยฮะถึงแม้ว่าวองเนี่ย
Almost got the
อาจจะอยู่ในสาย winner แล้วก็มีมีเรียกว่ามีมีเครดิตมีแต้มต่อนะ เพราะว่าสามารถแพ้ได้ แล้วก็จะไปเล่น reset แต่ต้องบอกว่ารายละเอียดในเกมเนี่ยทั้งคู่เนี่ยสูสีกันมากครับ แต่ก็เป็นวองเนี่ยทำได้ดีกว่าในช่วงวิกฤตนะฮะ แล้วก็เอาชนะไปได้ครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะก็เห็นว่าการแข่งคู่นี้มันสนุกดีครับ ก็เลยมาให้ดูครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
There in seventh place. <laughs> So it's been a it's been a while. It's been a wild uh, top eight here, and I think we got.